เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอเมริกาเขาไม่เก่งเรื่องฟุตบอลครับ อเมริกาไม่เก่งเรื่องฟุตบอลขนาดนั้นเลยเหรอ จริงครับ อุ้ยอเมริกาเขาไม่เก่งเรื่องฟุตบอลจริงๆครับ เพราะว่าเก่งที่สุดของอเมริกาคือเมื่อ 92 ปีที่แล้ว หรือปี 1930 ครับ ในครั้งนั้นเขาได้อันดับที่ 3 ของฟุตบอลโลก อย่างล่าสุดในปี 2018 ที่รัสเซียครับ เขาไม่ได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกนะครับ ยังดีหน่อยที่ครั้งนี้ในปี 2022 ที่กาตาร์เขาได้เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกครับ เออเออแล้วทำไมเขาถึงไม่เก่งอ่ะ เพราะอะไร เป็นเพราะว่ากีฬายอดฮิตในประเทศของเขาครับ ไม่มีฟุตบอลอยู่เลยครับ มีแต่อเมริกันฟุตบอลครับ เบสบอล บาสเกตบอล เลยทำให้เม็ดเงินสปอนเซอร์ต่างๆ ไม่เข้าไปยังฟุตบอล ประชาชนเยาวชนต่างๆ ไม่มีแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลครับ แตกต่างจากฟุตบอลหญิงครับ ที่อเมริกาเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ เป็นเพราะว่าเขามีกฎหมายที่ชื่อว่า The Title Nine ครับทำให้นักกีฬาหญิงเนี่ยมีเงินมีทุนการศึกษามาร่ำเรียนนะครับชายกับหญิงเนี่ยเกิดความเท่าเทียมและทำให้ฟุตบอลหญิงนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าฟุตบอลชายนั่นเองครับ เออ พูดดีแต่ว่าหน้าคุ้นๆนะเรา